สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่าย อุ้ย <laughs> ถืกตี โอ้ เพิ่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมนางพี่ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ น้องต่ายก็มีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง พี่น้องก็หลายคนก็คือสิฮู้แหละเนาะว่าน้องต่ายสิบอกอีหยัง ก็คือเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามน้องต่ายฮอดเท่าไหร่นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮอด 40,000 ผู้ติดตามแล้วเนาะ น้องต่ายก็ตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ ตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ก็พอดีเห็นผู้ติดตามตัวเองเนาะ ผู้ติดตามฮอด 40,000 ดีใจขนาดพี่น้อง เพราะว่าน้องต่ายก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ด สิฉลองอีหยังเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้อง ถ้าฮับชมคลิปมื้ออื่นเนาะ ก่อนอื่นน้องต่ายก็ขอขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้น้องต่าย แล้วก็ติดตามสนับสนุนเนาะ จนผู้ติดตามน้องต่าย อันนั้น <laughs> จนผู้ติดตามน้องต่ายฮอด 40,000 ซับเด้อพี่น้อง อันน้องต่ายว่าสิขอหมูนำอีแม่จักโตเนาะ <laughs> น้องต่ายว่าสิขอหมูนำอีแม่จักโตเพื่อมาฉลองว่า มาฉลอง 40,000 ผู้ติดตาม ตอนนี้ฝนกำลังสิตกล่ะ น้องต่ายมาถ่ายคลิปขอบคุณ ขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ติดตามหั้นแหละพี่น้อง น้องต่ายดีใจบ่จักสิเว้าอีหยังแหละเนาะ มันกะเพื่อสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นของธรรมดา บ่แม่นของธรรมดาเนาะ เพื่อสิมาฮอด อย่าฟ้าว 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 มาทางนี้ บ่แม่นของธรรมดาเลยพี่น้อง เพื่อสิผู้ติดตาม อันเพื่อสิฮอด 40,000 นี่ ใช้เวลาปีหนึ่ง ปีปลายพู้น น้องต่ายถ่ายคลิปมานี่ ปีปลายเลยเนาะ อันนั้นกะ น้องต่ายกะสิมาฉลองมื้ออื่น ว่าจักสิได้จักบ่เนาะ น้องต่ายสิลองถามอีแม่เบิ่งพี่น้อง บาดนี้กะน้องต่ายกะสิมาเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้อง น้องต่ายสิมาเซอร์ไพรส์อีแม่ ตอนนี้น้องต่ายบ่ทันได้บอกเนาะ <laughs> ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อวันที่ 10 ปลายน้องต่ายว่าสิขึ้นไปเซ ว่าสิไปหยังกะมาถ้าลุ้นกันเนาะ เขินพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จักว่าสิเว้าจั่งใด มันดีใจแฮงเนาะ เออ แม่ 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 ให้อีนางแก้วเอาพินมาให้แน่นะฮะ พินยูทูบน่ะ ในถุงอันนี้ที่ข่อยให้เจ้าเอาไว้ฮะ เอา ตัวห่อใส่ถุงยางหั่น เอามาโลด เดี๋ยวน้องต่ายสิเอาพินยูทูบมาให้เบิ่ง ให้อีพ่อเอามาให้เบิ่งแน่ เดี๋ยว พินยูทูบนี่กะ อันอ้ายน้องต่ายเนาะ เพิ่นอยู่เวียงพู้นพี่น้อง เพิ่นขอ อันนั้น ขอพินให้เด้ ตอนพินมาน้องต่ายกะถามเพิ่นเนาะ เพิ่นกะเอาลงมาให้ น้องต่ายก็บ่จักเฮ็ดอีหยังดอก มีแต่อ้ายแหละเพิ่นบอก ยามยูทูบอีหยังมีปัญหา อ้ายน้องต่ายเนาะ เพิ่นเป็นผู้ซอยน้องต่ายพี่น้อง <laughs> ตอนนี้คนมากายทางนี่เขินแฮง เดี๋ยวนี้ แม่เห็นแล้วบ่แม่ มีจักหน่อยน้องต่ายสิเอาพินยูทูบมาให้เบิ่งเนาะ <laughs> พินยูทูบที่ว่าใส่ ถ้าบ่ได้ ถ้าบ่มีพินนี่บ่มีเงินเดือนเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีพินนี่จะบ่ได้เงินเดือนเด้อ พินนี่ก็มาเฮิงเติบเด้ ประมาณ พินมานี่ประมาณสิฮอดปีได้แหละ แต่น้องต่ายก็บ่ทันได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวน้องต่ายสิเอามาให้เบิ่ง เห็นแล้วบ่แม่ หู ดอกไม้ เห็นบ่แม่ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดข้าวเม่าอีกละ <laughs> ຖ້າພິນໃດນີ້ ຖ້າພິນໃນອີແມ່ ໃຫ້ອີແມ່ເອົາພິນມາໃຫ້ເບິ່ງ ພິນຢູທູບ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງທີ່ເປັນກຳລັງໃຈຕິดตามน้องต่ายเนาะ 40,000 ໄດ້ <laughs> 40,000 อีก 60,000 อีก 60,000 ก็ฮอด 100,000 ผู้ติดตามเนาะ พอดีได้โดเลย <laughs> ประมาณ 2-3 ปีพุ้น คันสิได้เนาะ <laughs> ອີຫຍັງ ເອົາມາ ເຫັນແຕ່ວ່າຝົນຕົກຄ່ຳແລ້ວນີ້ ບໍ່ແມ່. ໂອ້ຍ ຫໍ່ໃນຖົງຢາງຫັ້ນ ຫໍ່ໃນຖົງຢາງຫັ້ນເດ້. ມື້ອື່ນນີ້ຊິແອວອີພໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ຜູ້ຕິดตาม 40,000 ซับນີ້. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ຖາມນ້ອງຕ່າຍມາວ່າ ນ້ອງຕ່າຍໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ ກະໂຕນີ້ກະ ມັນກະເປັນເดืອນຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າດູຖ່າຍກະໄດ້ຫຼາຍ ຖ້າວ່າຖ່າຍແບບບໍ່ດູກະໄດ້ສ່ຳພໍໄດ້ໃຊ້ເນາະ. ແຕ່ກະຊ່ອຍແບ່ງເບົາພາລະຄອບຄົວຢູ່ ແລ້ວກະມີເງິນໃຊ້ຢູ່ ແຕ່ມັນກະບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດດອກ. ວິວນ້ອງຕ່າຍບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະ ສວນ. ເຮີ ນີ້ ເອົາມາ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເປັນພິນຢູທູບຂອງນ້ອງຕ່າຍ ໄລ່ມາແຕ່ດົນແຫຼະນ້ອງຕ່າຍກະພັບໄວ້ຢູ່. ຖ້າບໍ່ມີໂຕນີ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເງິນເດືອນເດີ ມັນເປັນລະຫັດຂອງຢູທູບ. ນ້ອງຕ່າຍກະຊິເກັບໄວ້ດີໆເນາະ. ມານັ່ງພີ້ພໍ່ <laughs> ນ້ອງຕ່າຍຊິຖາມອີພໍ່ເດີເນາະພີ່ນ້ອງ.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ເອົາໄວ້
ພິນຂອງນ້ອງຕ່າຍ
ພິນຢູທູບ ເພື່ອຊິໄດ້ມາເນາະ. ອ່ະ ດີໃຈບໍ່ພໍ່? ອັນນີ້ຜູ້ຕິດຕາມຂ້ອຍຮອດ 40,000 ແລ້ວໄດ໋ 40,000 ผู้ติดตามນະ.
ພໍເປັນຄັນນີ້ ໂອ້ຍ ທາເຂົ້າແປ້ງກໍບໍ່ໄດ້ ຈັກເປັນຫຍັງ ເປັນຄັນນີ້ເປັນຕຸ່ມ.
ຜູ້ຕິดตามຮອດ 40,000 ซับ ດຽວຊິມາຖາມອີພໍ່ວ່າ <laughs> ມື້ອື່ນຊິສະຫຼອງ ຊິຈ່າຍໝູຫຼືເປັດ?
40,000ได้เด้อ
อะไร อะไรจะทับตู้หมูก็บ่บอกพ่อ
40,000ได้ไหม
ทับตู้หมูก็บ่บอกพ่อ
40,000ผู้ติดตาม สิให้บ่พอหมูพอ
ฮะ
หมู
ฮะหมู
อืม
ห่วย
สะร้องมื้ออื่นสะร้อง40,000ซับ
สลองจะได้เงินบ่มี
เฮ้
สิไปขาเงินขาหมูพ่อก็หมดจำแล้วเฮ้ยเพื่อนพอจะไปตัดบ่อนเด้
เอา
มันก็บ่มีเงินแล้วเฮ้ยเอาไปเลี้ยงเด้
หมอข่อยสิเอา
พอได้เสียค่าไฟค่าพื้นให้เพิ่น
เฮ้
สิไปสลองมาจังได
ผู้ติดตาม 40,000 นี่ก็ได้ได้เติบเลยเด้อ
40,000 ก็ 40,000 แล้วเฮ้ย
เอาเงินเดือนออกเขาก็เอาให้เจ้า
40,000ก็ ถ้าได้เงินก่อนแล้ว
หมอบ่ข่อยสิเอา ฟังไว้เด้อพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ หมูตัว
เพื่
น้อยเด้
อนก็มีแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ย ว่าเจ็ด
หมอบ่เว้าเรื่องนั้นนะเว้าเรื่องนี้นี่
เรื่องนี้ ว่านี่เจ้าเราไปขาหมูข่อยเห็นได้ข่อยจะได้ขายซื้อปูน
สิให้ยังซะเป็ดบ่ลาบเดือดบ่
เอาเป็ดช้า เอาเป็ดตัวหนึงพอจะให้อยู่ หมูก็เจ๊พอจะไปตัดบอนมาเกลือมืออื่นนี่เลย
ผู้ติดตาม40,000ได้40,000จะว่าน้อยบ่จะว่า
มาพอไป
40,000จะว่าน้อยบ่ อันนี้พิน YouTube เด้อ ขอบใจพี่น้องเลยติ
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ติดตาม
ผู้ติดตามนางตาย FC นางตาย แนวใดกับพอดีใจน้ำ
ใช้เวลา1 ปีปลายพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดมื้อนี้เนาะเอามีแต่ว่าถ้า
ใจน้ำ พอแล้วอีหลาอีเรือ
น้องตายมาถ่ายคลิปขอบใจพี่น้อง
แต่ข้าวนางตายอันตัดขิดปิ้นหัวลงหมดแล้วพี่น้อง ตัดปิ้นหัวขึ้นหัวลงอยู่
มีแต่ว่าถ้าส้มคลิ
บาเดียวนี้นางตายก็เป็นแน่
ปต่อไปเนาะพี่น้องกา
เพราะว่าไอ้น้องมาหลายคนนี้พวกคนดังเพิ่นมากอะ ในแนะนำนางตายเพราะว่านางตายตัดคลิปแนวนั้นแนวนี้เด้
มีแต่ว่าถ้าส้มคลิป
เป็น คนดังเพิ่นมา
ต่อไปเนาะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะ
บอกนางตาย
สิ
ตะกี้ห้วยคลิปปิ้นหัวลง ปิ้นทั้งข้างก็มีแหล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ว่าถ้าส้มคลิปต่อไปเนาะน้องตายก็ขอขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อันนี้ก็ สะบันบานหน้า
ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ
เพราะว่าชนบท
คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อพ่อ
บ๊ายบาย